นี่ครับผมกำลังไปเน็ต เข้ามาเครื่องนี้ฮะแต่ผมต้องดูก่อนว่าเน็ตมันเปิดได้ยัง โอเคเน็ตได้แล้ว มา ก็ดีเจสักช่วงนึงแล้วกันนะในในช่วงที่ เราคงใช้รถแห่นะคือไง ไม่เป็นไรครับ ทุกคนไม่ต้องเถียงกันเรื่องดราม่านะไม่ว่าจะเป็นฟุกลี่ฟุกซินฟุกอะไรอะ มาเราไม่สนใจนะครับถือว่าคนที่เข้ามาดูเราวันนี้เขาก็รักในตัวฟุกนะครับทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้ไม่ว่าเขาจะพิมพ์อะไรฟุกให้เกียรติทุกคนดีกว่า ฟุกไม่แก่งนะครับไม่ต้องซีเรียสว่าจะพิมพ์อะไรมานะครับปล่อยเขาพิมพ์ไปเลยเพราะว่าถือว่า เขาก็เป็น เอฟ ซี เหมือนกับทุกคนนั่นแหละแค่เขาเป็น เอฟ ซี ฟุกลี่แต่ทุกคนเป็น เอฟ ซี ผมแล้วก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับให้คอมเมนต์คอมเมนต์ผมก็ดีใจเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็เข้ามาดูผมอะใช่ไหมผมก็ดีใจแค่นั้นเอง